สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้อยู่กับช่อง Dear รีวิวอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีมุมใหม่ ต้นคริสต์มาสวันนี้คือฝนตกแล้วหนาวด้วยนะ วันนี้เราจะมาเรียนแบบช่องน้ำตาล Happy Day เอ้ยน้ำตาลสกุชชี่แท็กนะ คือ แปด อันดับสกุชชี่ที่ชอบ มาดูอันดับที่ แปด กันเลยดีกว่า อันดับที่ แปด จะเป็นนี่ แป๊บ นี่นะอันดับที่ แปด เป็นมิสคาวาอิกลิ่นหอมมาก อันดับที่เจ็ดนะคะ ก็จะเป็นอันนี้ ข้าวโพดของอีลิกนะ ดูดิ แสงอยู่ตรงเนี้ย <laughs> แป๊บนึง นี่ อันดับที่ เจ็ด ใช่ปะ อันดับที่เจ็ดจะเป็นอันนี้ อันดับที่หกนะคะ ก็จะเป็นของ Cafe ดี เอ็น นะ อันดับที่ห้านะคะ ก็จะเป็นของ Neko May Shop นะ อันดับที่สี่นะ ก็จะเป็น ของ Sunny Kitchen นะ อันดับที่สามนะ ก็จะเป็นของ Snoopy ใช่ปะ Snoopy นะ อันดับที่หนึ่ง จะเป็นของ Sunny Squishy รองเท้าบัลเล่นะ ชอบมาก เนื้อดีกลิ่นหอมนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะ ก็ถ้าใครชอบมุมนี้หรือมุมมุมแบบอยากให้ทุกคลิปมีต้นคริสต์มาสก็คอมเมนต์นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวก็ต้องลาไปก่อน บ๊ายบาย